สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิร์สุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้เสาเข่งก็อยู่ไห่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องเสาเข่งก็สิมาเอาของกินเที่ยงเนาะพี่น้องก็คือเทาเนาะหลังจากที่เสาเข่งกับเสากุ้งมาแต่ขุดกระปูเนาะพี่น้องเฮาก็มากับเสากุ้งเลยพี่น้องมื้อนี้เพิ่นถ่ายรูปอยู่เนาะ ไปขุดกระปูกับเสากุ้งแล้วก็น้องแพ้เนาะพี่น้องเสาเข่งก็ได้กบเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ ใส่กบข่อยไป เอา <laughs> โอ้ย นี่เนาะพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกบเพิ่น
เด็ก
เอฟเอฟเอฟ
กระปูเนาะพี่น้องนี่ ไปขุดกระปูกะได้กบเนาะพี่น้องดวงดีเด้อมื้อนี้เนาะเดี๋ยวเสาเข่งก็สิมาเอาเท้าขึ้นไปลาบอยู่เที่ยงเสากุ้งเนาะพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวเฮากะไปเบิกไปชมนำกันเลยเด้อ เนาะพี่น้องเฮากะมาฮอดบ่อนเอาเท้าเนาะกับบ่อนที่เสาเข่งเอากับแม่นะเนาะพี่น้องแต่ว่าน้ำมันก็เริ่มบกแล้วเนาะ เดี๋ยวเสาเข่งก็สิลงไปเลยพี่น้องเสากุ้งเพิ่นย่างลงก่อนเนาะนี่สิเป็นไม้ของเฮาเนาะพี่น้อง หมากไม้ป่าเบิ่งสิเก็บกินก่อน หมากคอม
ของก็
แต่ยังน้อยอะหมักคือยัง เดี๋ยวเสาเข่งก็สิลงไปเอาเลยเนาะพี่น้อง
ผู้ไปทางนั้นนี่เช้าเข่งเพิ่นกะลงไปเอาเลยเนาะพี่น้อง
พอมันตายไปเลยก็ได้
มันมีปิงอยู่บ่คุณนาย ผู้น้าผู้ทางนาผู้
ก็ลองเหมือนมันเข้าไปนั่นแล้ว
บ่มันบ่ได้เป็น
เขามันอยากหมักแล้ว ปลาผิดว่า
มันบ่มับดอก มันใกล้สิฮอดวันสิ้นแล้วพี่น้อง เท่ามันก็เลยอัน อุ้ยเปียกเอาขาส่งขึ้นก่อน
มีแต่ช่างพ่อ
เด้พี่ทางนี้พี่ มันตายแล้วมันหอดวันสิ้นเลยพี่น้อง เด้นี่
ที่ว่ามันลายมันเป็นนะสิว่า
มันใกล้อยากตายเลย
น้ำเจ้าของมันน้อยแล้วมันแปลงมาเสีย
ผู้หูจักเห็นบ่
เอาละ
เอาโลด พี่น้ำบกปะมัน
แพ้
ได้หาหัวบ่อนมันงามๆฮะ
เห็ดกรอบสองมือ แข่งอ่อน ที่มันอยากตายเลย
อย่ามัน
เขาลายลิบดอกด้วยเอามือสาว น้ำอยู่ได้เนี่ยมันหักน้ำตื้นเนาะ
น้ำมันอยากบกป่ามันเลยเนาะ
ได้กินแล้วหมดแหละ ได้เนาะ เขาลายพี่น้องแต่เสียดายเนาะน้ำมันแบบน้ำมันแบบบกอะพี่น้องเอ้ย
น้ำบกปะมัน มีแต่เท้าพี่น้องเลียวไปเขียวๆ เท้าคืออาหารหลักของสาวกุ้งกับสาวเข่ง
ถ้ามันกับได้
บ่ได้
ก็ต้องมันสิขุ่น
ลายเลยพี่น้อง
ป้อลายคักอะลิ
เอากระสิยับยับเข้าไปเนาะเฮาย่านน้ำมันขุ่นเนาะพี่น้อง พ่อมาอะไร มือนี่ต้องล้างลายน้ำเนี่ยน้ำมันขุ่น
เอามือซาวเอาเลยบ่ได้ปะ
ลาย
เออเอามือซาวแล้วก็เลือก
ต่อไม่แล้วว่า
ป้อบ่าวมาซอกกบมันก็ถึกลึงน้อง
เอาเขาก็จะไม่ได้กินดอกนี่ เขาเป็นแก่
เอาไปอีนมบ่กินกะ
โอ้พี่น้องเป็นเพศอยู่อันนี้ค่ะ ลายอีหลีอันนี้ ชาหลายคน
มีแต่เท้าพี่น้องเคี้ยวอยู่
บ่มีปีงเนาะ
บ่ว่าดอก
อันนี้มันจะแก่แล้วเนาะ
ลายเลียรอ
ว้าว ไม่ได้ซื้อกระต่ายมาเอาเนาะ งามเหลือเกินถ้าเบิ่งเรื่องมันจะเป็นแผ่นถึงงามไหม โอ้ต้องเอามือว่าชงเปียก
อยากกินยังห่วงส่ง ก็คักอะลี
แล้วก็บตัก นี่เอางาม
ป้าคักอะลี
ไม่อ่อนมันจะเอายาก ว้าว
ผู้ ไม่มันอ่อน
ถ้ามันแบบแก่เลย
ดำๆนี่แม่นเท้าเบิดแล้วพี่น้อง ว้าวตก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  ยากแล้วยามน้ำขุ่น
<laughs> มันหนักพอจนเอาขึ้นบ่อยากได้ น้ำนองสะกุ้งหัน เกี่ยวเขาแล้วควายลงพี่น้องเท้าดับเลย
เดี๋ยวลายเต็มเลยพี่น้อง อ๋อ เสียมา รวมเลย ลายนี้เลย ไม่อ่อนโคตร
ป้างามอะไร เบิ่งแหน่พี่น้อง
เป็นยังมันบ่คือ
งามอะไร
เอาตัวนั้นมันงามเนาะ
มันบ่อยากติดไม้อ่อน
เอาทั้งเงามันก็คุย เอาทั้งมือฮะ <laughs> คุยอ่อนบ่ขึ้นมันหนัก
ปลากันได้นะ พอแล้วพอแล้ว
พี่น้องเบิ่งดู
ปอคักอะไรพี่น้อง มีแต่เทา ผู้
ลายนี้เลย ล้างน้ำก่อน ไปแล้วมัน
เก้า
กันบติดปลาเพื่อกลับ เอา เขากะได้ลายเตือนน้องพี่น้องจะนอนจะขึ้น เข้างาน ที่ลุ่มที่
เป็นตะหน่างค่ะ
ที่ทางนี้เผางาม มันหนักของมันจะดิน โอเคจ้า พี่น้อง มาก่อน ที่เท้างามคือเอาปนกันเนี่ย
เอองามอะไร
คันๆบ่ อย่านะ
อย่าแล่นขึ้นมาทางนี้เด้อ
อันนี้คือหนึ่งเนาะ ต้องไล่อันนี้ ว้าว พอเลย
พอลาบแล้ว
นี่พี่น้องเท้าของเฮาจ้า พอกินแล้วเนาะสำนี้เพื่อน้ำเพื่อตอน
งามอะไรพี่น้องเคี้ยวอุ้มทุ่มอยู่ กันกินบันนี้ก็ครึ่งกับซ้ำเต็มถ้วยคือตอนนั้นอีกเลย
เขาก็จะขึ้นเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ ตอนนี้เนาะพี่น้องเฮาก็ได้ขึ้นมาจากเอาเท้าเลยเนาะเฮาก็สิได้เมื่อเที่ยงพุ่นแหละพี่น้อง อยากเข่าแห้งเลยเนาะตอนนี้ก็ได้ตะกุ้งก็หิวเข่าเลย
2 โมงแล้วพี่น้องเขาเพ่งได้กบยังบ่อยากมืออะ
ก็ได้คนละโตเลยเด้เนาะ พุ่นแหละเนาะเฮากับเมื่อผมเมื่อพ่อกันอยู่เที่ยงพุ่นแหละเนาะพี่น้อง ตอนนี้เนาะพี่น้องสาวเข่งก็ได้มาฮอดเที่ยงแล้วก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อและที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพี่น้องสบายดี